สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆที่ชื่นชอบตัวเลขทุกๆท่านนะฮะ <coughs> คลิปนี้เป็นคลิป หวยฮานอย ลงหวยฮานอยให้ก่อนเพราะว่า หวยรัฐบาล ยังทำไม่เสร็จ ส่วนหวยฮานอยไม่ได้ลงมา2 วันเนื่องจากไม่สบาย <coughs> เป็นไข้หวัด หวัดแดดนะฮะหวัดแดด ไอแสบคอเสียงไม่ค่อยมีแล้ว หวยฮานอยเข้ามาทุกวันนะฮะเมื่อวานเข้า67ตรงๆ ปกติเข้า67เข้า07แต่พอกิจ ส่วนเลขวิ่งนั้น เข้ามาทุกตัวเลขวิ่งเลขรูดเมื่อวานให้วิ่ง6กับ4 6ก็มาตั้งแต่หน่อยแรกหน่อยที่2หน่อยที่3 4นั้นมาหน่อยที่3ก็คือหน่อย ปกติ8มาหน่อยสุดท้ายออกมาหน่อยที่2 85กับ82และก็0 <coughs> นี่นะฮะ0มา07 0มาหน่อยเดียวฮะ0มาหน่อยเดียว หวยรัฐบาล <coughs> วิ่งบนออกล่าง ก็คือวิ่งบน0กับ7ไปออก1 7ล่าง ก็บอกกับพรรคพวกไปว่า0กับ1นั้นมันชนกับ3สูตร ชนกับ3สูตรมา1ทั้งบนทั้งล่างเลย นี่นะฮะ <coughs> ไม่ได้ทำแบบ15ชุดแล้ว12ชุด คือทำแบบใหม่ ก็เข้า2ตัวตรงๆนะเข้า2ตัวตรงๆ16แล้วก็มีพรรคพวก16นี่ไม่ได้อั้นนะฮะอั้น15 15 17 18 19 16เขาไม่อั้น <coughs> พรรคพวกจากนครปฐม ถูก116พรรคพวกที่เป็น ต่างดาวไม่ใช่ต่างดาวเป็นพรรคพวกต่าง ต่างเมืองนะฮะต่างเมืองต่างประเทศก็ถูก116ก็ไลน์มาบอกว่า ปีที่แล้วไม่ถูกเลยบอกว่า ไม่ถูกเลยฮะ ปีก่อนนั้นถูกทุกงวด แต่ปีที่แล้วไม่ถูกเลยก่อนในดาวพฤหัสจะย้ายเนี่ย พอดาวพฤหัสย้ายปั๊บ ถูก3ตัว ตรงฮะ เพราะว่าเขาแทงแค่3กลับ ถูก116ได้1,000 <laughs> อันนี้ สาวเมียนมาได้1,000คือเป็นลูกศิษย์ผมมานาน จะ10 ปีอยู่แล้วตอนนี้เป็นอาจารย์ผมเนี่ย ผมมีบอกว่า1มันมีทั้ง10ทั้งหน่วย แต่นั้นไปอยู่ร้อยด้วย อยู่ไหนแล้วเดี๋ยวหาดูก่อน ก็นี่นะฮะเลขตัวแดง เลขดำนั้นเป็นเลขดับ เลขตัวเลขสีเขียวนั้นเป็นเลขดับเนี่ยอันนี้เป็นเลขดับ เหลือตัวแดงก็013หลักร้อยบนนะ013หลักร้อยบน <coughs> ก็ตรงๆนะฮะ116เนี่ย116 <coughs> ส่วนล่างหลุดนะฮะมี1แต่ว่าเราตัด7ออก7นี่มันดับสูตรเดียวนะจะไว้ทั้ง หลัก10นะฮะน่าจะไว้แต่ว่าข้างบนนั้น ตรงๆนะฮะ116แต่ว่าก็ได้แค่2ตัว3ตัวดูหรือเปล่าไม่รู้ได้ดูก่อน 116มีหรือเปล่า ไม่ได้ทำเลย ไม่ได้ทำเบิ้ลเลย นี่นะฮะบน ไม่ได้ทำเบิ้ลเลย นะฮะ316 016 116ไม่ได้เอา มันเป็นเลขเบิ้ล เสียดายเนี่ย วันที่2ไม่ได้เอาครบนะกลัว ว่า อะไรอะ กลัวว่าคนจะไม่ชอบไง แต่หวยเข้าตรงๆเลย เสียดายเสียดายมากๆหวยเข้าตรงๆ116 112 116 118มันหลายตัวด้วยถ้า จะทำเป็นหมดทั้งหมดนะมันเยอะชุดจัด โอ้เข้าตรงๆเพิ่งดูนี่แหละเพิ่งดูนี่แหละ จะได้ อ่ะผ่านไปแล้วผ่านไปเลย อาศัยบนเข้าตรงๆก็พอแล้วเนี่ยเข้า16ฮะเข้า16 2ตัว จริงแล้วโอ้โหออกเต็มๆเลย <coughs> ก็หวังว่า เพื่อนๆคงจะถูกกันบ้างนะฮะเพราะว่าเลขไม่ได้อั้น เลขไม่ได้อั้น16เขาไม่อั้น <laughs> ก็พอไม่ได้อั้นพวกเราก็ได้เต็มๆนะได้เต็มๆ <coughs> เอาฮานอยก่อน อันนี้ฮานอยวันที่3 <coughs> ยังไม่ได้ไปหาหมอเลยไม่มียากิน ไม่กล้าขับรถ ฮานอยวันที่3เดือน5 67วิ่งลูด เฉพาะกิจ พิเศษและกาชาด4กับ3 4กับ3นะฮะ4กับ3ก็มี4 4 6 4 2 4 9 4 1 3 2นี่ แจ๋วเลย32 32 38 39 36ปกติแล้ว VIP ปกติแล้ว VIP วิ่งรูด8กับ9มี84 86 80 89 96 92 93และ94ตัวเดิน9นะฮะวันนี้ <coughs> กำลังวันนั้น2กับ3เอา2กับ3เนี่ยไปจับ กับตัวเดินจับกับจาก ไปจับกับ 99% ก็คือ0กับ8จับให้ได้นะฮะเดี๋ยวจะว่ามันนั่นทุกงวดนะฮะจับไปได้ทุกงวดเมื่อวานนะฮะ2กับ9เป็นตัวเดิน8กับ6กำลังวัน4กับ7เป็นตัว 99% เมื่อวานออก67นะ <coughs> ออก67ออก24เนี่ย6กับ7จับกัน2กับ4จับกันเนี่ยเข้า2ฮานอยนี่ท่านได้ตังค์แล้ว ท่านได้ตังค์แล้ว ส่วน911ไม่มีก็มา เมื่อวาน91จะ มีสมาชิกคนหนึ่งนะอยู่แถวบางขุนเทียนชายทะเล ก็ฟันไป3หน่อย ฟันไป3หน่อยฮะปรึกษาผมว่าอาจารย์มันออกไปแล้ว ปกติ เอาอะไรใส่ดีผมก็บอกเอา4ใส่ บอก จับ4วิ่งบนลู่ล่าง หวยก็ออก24จริงๆ พอ VIP โทรมาอีกแล้วอาจารย์เอาอะไรดีผมบอก8บอก8ออกไปแล้วนะออกไป8685บอกจับไปเถอะ8นั่นน่ะ หวยออกมา82บน382บนก็ฟันไป2ฮานอย2ฮานอยฮะ ฟันไปทั้งปกติและ VIP แต่เงียบกริบเลยยังไม่ได้ตังค์สักบาทเลย <laughs> มีค่าครูหรือเปล่าไม่รู้ <coughs> ผมบอกนะฮะใครโทรมาหาผมผมแนะนำได้ ผมแนะนำให้ได้นะฮะ แต่ว่าจะมีใครกล้าหรือเปล่า ไม่ได้เสียตังค์นะไม่ได้เสียตังค์ไลน์มาหาผมถามผม ไม่ได้เสียตังค์นะฮะผมไม่ได้เรียกร้องไม่ใช่ไปเหมือนคนอื่นเขาโอ้โห ไลน์ไปขอตังค์เขาย้อนหลังคุณต้องทำเท่านู้นเท่านี้แต่ก่อนบาง ไอ้หนองบัวลำพูมาฟ้องผม บอกเรียกที 4-5 พันเลยส่งเลขมาแต่ไม่ ส่งมาเฉยๆพอถูกปั๊บเอาแล้วไปขอตังค์เขาแล้ว 4-5 พัน เนี่ยมันเป็นแบบนี้แต่ผมไม่มีนะฮะผมไม่มีขอใคร ไม่ขอใครนะฮะ ผมไม่ขอใครเลยจนก็จนจนก็อดเขาเรียกบอกอดอย่างเสือนะ แต่อิ่มอิ่มอย่างสุนัขนี่เขาบอกว่าแบบนี้พ่อแม่ผมสอนไว้ ไม่ขอใครไม่ยืมใคร ไม่ยืมด้วยไม่ขอด้วย <coughs> ขนาดเขาให้ผมยืมเนี่ยผมยังไม่ยืมเลยไปพัทยา ยืมค่าซ่อมรถ10,000 กว่าบาทผมบอกไม่เอาขี้เกียจใช้ขี้เกียจใช้หนี้ไม่เอา ไม่ซ่อมมาซ่อมที่บ้าน <coughs> มานอน กินข้าวลิงก็คืน รถเสีย ก็มีเรื่องมาสอบถามเพื่อนๆหน่อย องค์นี้สวยนะฮะสวยมากๆเลย เป็น หลวงปู่สุข พิมพ์เล็กนะฮะ ตัดชิด ผมเพิ่ง ลูกชายเพิ่งหยิบมาให้ดู นี่เช่ามาจากภาคใต้นะเช่ามาจากภาคใต้ เช่ามาจากตาชีพ นี่นะฮะหลังมีรอยจานด้วย นะฮะ ตัดทิศข้างอุ ข้างอุนะฮะหลวงปู่สุขวัดประคองมะขามเท่าองค์นี้เท่าที่ผมดูใน YouTube มาไม่มีองค์ไหนสู้องค์นี้ได้นะ ไม่มีองค์ไหนสู้องค์นี้ได้เลยสักองค์เดียว ที่บอกว่าสวยสวยเก๊หรือเปล่าไม่รู้แต่เนื้อผมดูแล้วมันยังไม่ถึงเลย แต่อันนี้สวยนะมีปากด้วย <laughs> มีปากด้วยก็อยากจะสอบถามเพื่อนๆเนี่ย <coughs> ท่านดูแล้วเป็นยังไงฮะอย่าลืมนะกด <coughs> คอมเมนต์มาด้วยคอมเมนต์มาด้วยนะฮะ เนี่ยนะฮะ เพิ่ง ลูกชายเพิ่งเอาออกมาให้ดูซื้อ <coughs> เช่ามาเกือบ10 ปีแล้วเนี่ยลูกชายเพิ่งเอาออกมาให้ดูตั้งแต่อยู่หลังสวนเนี่ยหลังสวนใหม่ๆโดนหักคอไอ้ มเหสวนไป ก็ พิจารณาให้ทีเนี่ยท่านเห็นว่าเป็นแท้หรือเปล่า แต่ผมคิดว่า แท้ 1,000% เนี่ย <coughs> ไม่ผ่านการใช้ องค์นี้ไม่ได้ผ่านการใช้เลยฮะ ดูนะฮะสวย เนื้อสวยอะไรสวยหมด ใครที่รู้ ช่วยคอมเมนต์มาให้ด้วยนะว่าองค์นี้สวยไหมใช่ไหมถึงหรือเปล่า <coughs> คลิปนี้โปรดดูเพื่อความบันเทิงนะโปรดดูเพื่อความบันเทิง จะพยายามลงฮานอยให้ทุกวัน ส่วนใครจะกล้าวิ่งกล้าอะไรนั้นโทรมาหาผมถ้าท่านกล้าถ้าท่านไม่กล้าไม่ต้องโทรนะ คือกล้าได้กล้าเสีย นะฮะกล้าได้กล้าเสีย เหมือนกับ กริกชอบต่ำแต่ไม่แทงต่ำ ยืนดูมันก็ไม่ได้ ใช่ไหมฮะ ชอบต่ำแต่ไม่แทงต่ำ โปรดดูเพื่อความบันเทิงครับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีได้ค่าประตูกันทุกๆท่านนะฮะจากฮานอยของผม ฮานอยของผม เด็ดจริงนะฮะไม่ใช่เด็ดเล่นๆสวัสดีครับ